สวัสดีครับขอต้อนรับกลับสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับรายการของเราเป็นรายการที่นำเสนอข่าวสารฟุตบอลต่างประเทศนำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับฟังกันรายการของเราจะอัพคลิปลง YouTube ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เวลาประมาณบ่ายโมง ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันเข้ามาดูคลิปของเรากันเยอะๆนะครับแล้วก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ วันนี้เรามีข่าวการเสริมทัพของทีมต่างๆมาฝากกันเช่นเคยแต่ก่อนอื่นเราไปดูผลบอลที่แข่งขันกันเมื่อวานนี้กันก่อนดีกว่าเมื่อวานนี้น่าจะเป็นบอลฟีฟ่าเดย์วันสุดท้ายแล้วเราจึงนำผลบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้นัดที่ หก ที่ลงเล่นกันเมื่อวานนี้มาฝากกันและยังนำตารางคะแนนบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ล่าสุดมาฝากกันด้วยเมื่อเพื่อนๆดูผลบอลและตารางคะแนนกันจบแล้วเราไปฟังข่าวสารฟุตบอลกันเลยดีกว่า ข่าวแรกประจำวันนี้เป็นข่าวของทีมนิวคาสเซิลหลังจากที่เรื่องการโหวตห้ามไม่ให้มีการยืมตัวนักเตะระหว่างทีมที่มีเจ้าของเป็นคนเดียวกันได้ถูกปัดตกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วตั้งแต่เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาจึงได้มีการคาดการณ์กันว่าทีมนิวคาสเซิลน่าจะมีการเปิดฉากเจรจาเพื่อขอยืมตัวรูเบนเนเวสนักเตะมิดฟิลด์ตัวรับทีมชาติโปรตุเกสอายุ ยี่สิบหก ปีของทีมอัลฮิลาลทีมในลีกประเทศซาอุดีอาระเบียในเรื่องนี้ฟาบริซิโอโรมาโนได้รายงานว่ามีข่าวลือว่านิวคาสเซิลสนใจที่จะเซ็นสัญญากับทางนักเตะก่อนตลาดซื้อขายเดือนมกราคมแต่ผมบอกได้เลยว่าข้อตกลงนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นในระยะนี้ผมยังคาดเดาอะไรไม่ได้เกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะที่กำลังจะมาถึง แต่ยังไม่มีการพูดคุยกันจนถึงตอนนี้มีแค่เพียงความสนใจเท่านั้นและสถานการณ์ในตอนนี้ยังคงเงียบสงบมากแต่มาดูกันในเดือนธันวาคมและเดือนมกราคมว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ข่าวต่อไปเป็นข่าวการเสริมทัพของทีมเวสต์แฮมฟาบริซิโอโรมาโนได้รายงานว่าสโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังมองหานักเตะกองหน้าเพิ่มอีกหนึ่งคนและในตอนนี้พวกเขากำลังให้ความสนใจในตัวนักเตะทีมบอร์นมัธโดมินิกโซลันกี้นักเตะกองหน้าชาวอังกฤษอายุ ยี่สิบหก ปีของทีมบอร์นมัธเพื่อให้เขาเข้ามาร่วมทีมในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้แต่ยังเป็นการให้ความสนใจในระดับเบื้องต้นเท่านั้นยังไม่มีการเจรจาอย่างเป็นรูปธรรมเกิดขึ้นเนื่องจากว่าพวกเขาต้องดูสถานการณ์ของแดนนี่อิงนักเตะกองหน้าของพวกเขาก่อนและในตอนนี้ผมยังไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับอนาคตของแดนนี่อิงนักเตะกองหน้าของทีมขุนค้อนเลยต้องมาคอยดูกันว่าตลาดหน้าหนาวนี้โดมินิกโซลันกี้จะได้ย้ายเข้ามาเล่นให้กับทีมเวสต์แฮมหรือไม่ ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมบาร์เซโลนาหลังจากที่กาบี้ได้รับอาการบาดเจ็บ เอ ซี แอล จนต้องพักยาวนานหลายเดือนเลยทีเดียวจึงมีข่าวลือว่าทีมบาร์ซ่าสนใจนักเตะคนโน้นคนนี้เพื่อที่จะให้เข้ามาแทนกาบี้นักเตะที่ได้รับบาดเจ็บยาวจนกระทั่งเมื่อวานนี้เดโก้ผู้อำนวยการกีฬาทีมบาร์เซโลนาได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อ อี เอฟ อี ว่าเป็นไปไม่ได้เลยที่จะหาใครมาแทนที่กาบี้ไม่มีผู้เล่นคนใดในตลาดที่มีทักษะและมีความคิดเท่าเขาได้เป็นเรื่องผิดมากที่จะหาใครมาแทนที่กาบี้เนื่องจากว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะพบใครมาทดแทนเขาได้ในเดือนมกราคม ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีม เปแอสเช ฟาบริซิโอ โรมาโนได้รายงานว่า สโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงทีมในลีกเอิงฝรั่งเศส ได้ตัดสินใจที่จะเปิดใช้เงื่อนไขในสัญญาเพื่อขอซื้อตัว กอนซาโล รามอส นักเตะกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศส อายุ ยี่สิบสอง ปีของทีมเบนฟิก้า อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว ด้วยค่าตัว หกสิบห้า ล้านยูโรบวกเงินค่า add-on อีก สิบห้า ล้านยูโร ไม่มีการระบุระยะเวลาในสัญญาถาวรของนักเตะ ว่าเขาได้ตกลงเซ็นสัญญาร่วมทีมนานกี่ปี คงต้องรอให้จบสัญญาการยืมตัวในปี สองพันยี่สิบสี่ เสียก่อน แล้วถึงค่อยจะมีการประกาศออกมาว่านักเตะได้ตกลงเซ็นสัญญาถาวรนานกี่ปีด้วยกัน ทั้งนี้เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ทีม เปแอสเช ได้ยืมตัวนักเตะรายนี้มาจากทีมเบนฟิก้า ด้วยสัญญายืมตัว หนึ่ง ปี และมีออปชั่นซื้อรวมอยู่ด้วย ซึ่งในตอนนั้นมีการคาดการณ์กันว่า สาเหตุที่ทีม เปแอสเช ใช้วิธีการยืมตัวแทนที่จะเป็นการซื้อขาดอย่างถาวรเลยนั้น นั่นก็เป็นเพราะว่าต้องการหลีกเลี่ยงกฎการเงินของยูฟ่านั่นเอง เป็นยังไงบ้างครับกับข่าวที่ทางช่องของเราได้นำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ